จับออกไปแล้วนะที่ไหน
มาเบิ่งราคาก่อน ราคาเนาะ กับนี่ราคาเท่าไหร่
180,000 นะ
180,000 เออ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เนาะ ฮะ 350,000 ตัวนี้เด้ ฮะ 300,000 ได้บ่ มีสูบบ่ มีสูบนี่เนาะ ราคาเท่าไหร่จ้ะ 85 85,000 สมมุติว่า ตอนนี้บ่
ตัวนี้เป็นหยัง มันก็แบบเดียวกันนะว่าบ่
เอ้ย ก็เอาอีกก็ได้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เปิดภาพมาก็เห็นน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าภาพบ่น้องเตี้ยมื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่ ชากันกี้นี่ผู้ใดจับกล้องผู้นั้นเป็นเจ้าภาพ
เอา
เฮ็ดแบบนี้ดึงกล้องลงของ
ก็จะปิดกล้องได้สบายนี้ เออ สบายดีเด้อเนาะ ตอนนี้อยู่ริมคลองพี่น้องเอ้ยเนาะ พาน้องเตี้ยมากินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ มื้อนี้สั่งหยังน้องเตี้ย
สั่งหยังบอกเพิ่นด้วยนะ
ไส
บ่จักชื่อบ่ ใช่ ใช่ อยู่ฝั่งนี้ นี่เด้เรานะ
โอ้ กุ้งทอด
กับแกงเห็ด เห็ดรวม
บ่ได้ชวนน้องเตี้ยไปหาเห็ดเผิ้งก่อนจักมื้อ
ออกแล้วบ่
โอ้ย ฝนตกช่วงหนึ่งน่ะ
โอ้ย มันเหี่ยว
โอ้ยเนาะ มันก็ยังบ่ทันฮอด มีแต่ยังจันทร์ได้ยามนี่ <laughs> เนาะ
ที่ฤดูแล้วติ
เออ
ได้เอาหยังแน่แล้วเฮา
เพิ่นก็กำลังสิสั่งกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาปลากระพง เอาอย่างละ
มากันหลายคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กันเนาะ บ่าวจิต บ่าวจิต เฮ็ดหยังน่ะ
นี่ใจลอยกี่ฮอด
เนาะ คิดฮอดเมียจักนี่
ก็มาเมื่อเช้านี้
<laughs> ไปบ่ได้มานำบ่ เออ
เพิ่นสองจิตสองใจอยู่ว่าซั่น ที่ตั้งนั่นว่าสิไป
โดย จังได๋ก็
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนา
ไปนา ไปแยงไข่มดแดง ติดมาอีกจันได้เนาะ ติดมาให้ข่อยนำเลยเด้อ ติดมาให้ข่อยนำแน่ว่ะ ข่อยยังบ่ได้กินมาอีกจันได้ปีนี้ <laughs> เออ
เจ้าภาพบ่
เด้ นี่นะ นี่เจ้าภาพ เจ้าภาพผู้น้อยๆนี่แหล้ว ก้อยไข่มดแดง ทางพี่ใหม่พี่บุตรพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสั่งกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ถ้าเบิ่งบัดกับข้าวมาว่าสิมีหยังนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ริมแม่น้ำโขงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
รวมหนึ่ง ต้มยำรวมทะเลหนึ่ง ปลากระพงหนึ่ง มะนาวสอง
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้รถเที่ยวบุญบั่นบุญบั่นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สะพานมิตรภาพไทยลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ รถเที่ยวบุญบั่นบุญบั่น น้ำยามนี้ก็สิบ่หลายปานใด น้ำถือว่าน้ำลงเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าทางพระอาจารย์มาฉันเพลพี่น้องเนาะ ฉันเพลแล้วก็สิเดินทางกลับ เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สิเข้าพอดี โอ้ 11 โมงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางพระอาจารย์มาฉันเพลแล้วก็สิเดินทางกลับเลยพี่น้องเอ้ย เอา ทางบ่าวแสนก็กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็สิเดินทางขึ้นไปพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านลุงโจยพุ้นแหละ เพราะว่าช่างเพิ่นก็มาเทคานปกหลังวงกบมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเนาะ พอดีทางพระอาจารย์ได้เดินทางกลับ เฮาก็สิเดินทางขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปทางคำม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาติดตามเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ถือว่าพาพี่พาน้องเนาะ ถือว่าทางพระอาจารย์พาน้องเตี้ยมากินข้าวอยู่ริมแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเตี้ยแวะมาเล่นนำน้องเตี้ยนำแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาธุระเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ทางเฮาก็มาต้อนรับทางพระอาจารย์ แล้วก็เพิ่นเดินทางกลับ เฮาก็สิไปเวียกไปงานเฮาคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันไปพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดกันเนาะ น้องเตี้ยสั่งหยังไปล่ะ หึ สั่งหยังเจ้า
เห็ดรวม
แม่นก็
เห็ดรวม
เห็ดรวม เห็ดรวมนี่คือเห็ดแบบใด เพิ่นแกงหรือแบบใด แกงเห็ดบ่ โอ้ย แกงเห็ดกับหยังนำแน่
กุ้งทอด
กุ้งทอด แกงเห็ดกับกุ้งทอดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ กับข้าวมาแล้วบาดนี้เนาะ อันนี้กุ้งหยังนี่น้องเตี้ย เพิ่นกุ้งหยัง
เข้ากันทั้งหมด
ยำเลยเนาะ ยำกุ้ง อันนี้ทอดปลาพี่น้องเอ้ย กินหลายๆ เด้อ กินหลายๆ จะใหญ่ไว ทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โต
สีน่ะ มันต้มยำ
ต้มยำบ่ ต้มยำกุ้งบ่
ต้มยำทะเล
ต้มยำกุ้ง
แต่ว่าไผมักฮ้อนก็เอาถ่าน
ต้มยำกุ้งแล้วจังถืก
โอ้ บ่ไหวดอก
เนาะ ต้มยำทะเลบ่แม่นเนาะ ว่าคำเนาะ เออ ต้มยำทะเลครับผม
สงสัยว่ามันฮ้อนขนาดไหน
งานนี่เสี่ยไม้ใจสปอร์ต เสี่ยไม้ใจสปอร์ตเป็นเจ้าภาพ
ให้ใหม่เป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เต็มที่ เต็มที่ได้เนาะ โตเนาะ เป็นตาแซ่บได้ หอมกุ้มเลยพี่น้องเนาะ
เออ โอ้ย มันมือถือก็ได้ข่อย
แก้วเพิ่นงามอีหลีเนาะ
ดูเด้อเนาะ
เออ กินแล้วลอยมือเป็นหยังนี่เนาะ โอ้ย เฮือนมันจะกวดหนึ่ง จะแก้วหนึ่ง
นำเมือฮอดเฮือนเลย
เยอะ แก้วงามก็ได้เนาะ
เอา ขออนุญาตลงมือเด้อ
เต็มที่เนาะ แซ่บบ่น้องเตี้ย แซ่บ กุ้งทอดพี่น้องเอ้ยเนาะ โต
เออ ข้าว ข้าว
4-5 โมงก็แล้ว หลัง 6 โมงไปแล้วคือปิดจ็อบ บ่กินหยัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาอีกวันนี้รถ รอไฟแดงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อกี้ยังอยู่ร้านกับข้าวอยู่ กำลังสิออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปรอไฟแดงแล้วก็ว่าสิไปรับพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่ลานพุ้นแหละ เพิ่นมาฮอดแล้วบ่ หรือว่าอะไร ขาดการติดต่อได้บ่ว่าเพิ่นอยู่ไสตอนนี้ <laughs> พอดีว่าสิมาส่งน้องเตี้ยเลย แล้วก็ไปรับเอาทางพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ รอไฟแดงอยู่ตอนนี้กะ น้องเตี้ย โอ้ อิ่มบ่อีหล่ะ
อิ่ม
อิ่ม
เนาะ สบายดี
คักปานหยังเนาะ อ๋อ โต
กินอยู่บ่ลงบ่
กินแต่อันหยังคือว่าแกงเห็ดบ่
เห็ด เห็ดรวม
เห็ดรวมเนาะ
ไปไสก็บ่ลืมเห็ดนะเนาะ
เออ กับกุ้งนี่แหละเพิ่นว่า กับกุ้ง
ทอด เนาะ กุ้งทอด
กุ้งทอด กุ้งทอด มากุ้งทอด แซ่บพี่น้องเนาะ โอ้ย ถือว่าเต็มที่มื้อนี้กะ วานนี้กะเต็มที่ มื้อนี้กะเต็มที่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีสายเข้าบ่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อกี้ก็พอดีว่าสายเข้าพี่น้องเอ้ย โธ่ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ล้างรถเมื่อคืนนี้ ล้างหัวสิแล้วจนเมื่อย อยากຕົກຢູ່ມື້ນີ້ກໍຝົນມືດຊ້ຳເນາະ.
ແຕ່ວ່າ
ເບິ່ງເປີເຊັນຝົນຄືຈັ່ງວ່າບໍ່ໄດ້ມີເນາະ.
ເອົາແບບນີ້ສາມມື້ນີ້ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ອໍ ໂຕ ສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິໄປເດີນທາງໄປຮັບພີ່ນ້ອງກ່ອນ. ອີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທາງພະອາຈານ ແລ້ວກໍທາງອ້າຍໃໝ່ເນາະ ເຈົ້າພາບໃນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍບຸດເນາະ. ເຕັມທີ່ເລີຍມື້ນີ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ເພິ່ນເນາະ ເອົາເລມໂບ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຄັນງາມ
ເນາະ. ໃຜເດ້
ໂອ້
ຄັນໃດວ່າບຸນເຜີຍ
ເທົາເລມໂບນະ
ເທົາເລມໂບບໍ່?
ອີຊຸເລີຍ
ອີຊຸບໍ່? ຍັງບໍ່ໜີອີຊຸໄດ້ເນາະ.
ເປັນງາອີຊຸ ເຮົາຕ້ອງວ່າອີຊຸ ຄວາມຝັນເນາະວະ ຄວາມເປັນຈິງຈັກອີເວຍເປັນໄລແລ້ວ.
ມັນຕ້ອງມີຄວາມຝັນກ່ອນໄດ້ ຈັ່ງມີຄວາມເປັນຈິງເນາະ.
ມາໄປຮ້ານກ່ອນ ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສົ່ງນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນ
ສົ່ງເຕ້ຍຂ້າມຝັ່ງໄທກ່ອນ.
ນ້ອງເຕ້ຍຂ້າມຝັ່ງໄທ.
<laughs> ຂ້າມວ່ານ້ອງເຕ້ຍ
ຂ້າມບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ ຄືຂ້າມບໍ່ໄດ້ ຍັງຂ້າມບໍ່ໄດ້.
ຍຸບ ຍຸບ ຍຸບ
ໂອ້ໂຫ
ໄຟລ້ຽວລາວບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ເປີດຕາດຽວເນາະ. ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດປ້າຍໃໝ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ງາມເດ້ປ້າຍ ໃສ່ປ້າຍໃໝ່ເດ້.
ທຸງຄືອັນວ່າໃໝ່ກວ່າເກົ່າເນາະ.
70 ປີ ຄົບຮອບຫຍັງເນາະ.
ເອົ້າ
ຮະ
ຄົບຮອບລາວຍີ່ປຸ່ນນັ້ນເດ້. ເຈົ້າເຫັນເຟສຫຍັງບໍ່? ເພິ່ນເອົາລົງແບບໂຄສະນາ ໂຄສະນາຢູ່.
ລາວຍີ່ປຸ່ນບໍ່?
ທຸລະກິດ ຮ່ວມທຸລະກິດກັນມາ. ນີ້ເພິ່ນເອົາລົງນັ້ນຢູ່.
ອັນນີ້ຊິລ້ຽວນີ້ບໍ່?
ລ້ຽວ
ລົດຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຝົນບໍ່ເຫຼືອມື້ນີ້ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ລອດແນ່ນອນ.
ຝົນບໍ່?
ຝົນຕົກແນ່ນອນ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼືວ່າຖ້າໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າຊິພໍ້ເພິ່ນບໍ່. <laughs> ແລ້ວກໍຊິພານ້ອງເຕ້ຍຊື້ອັນນັ້ນພ້ອມມື້ນີ້ ຊື້ອ່າງນ້ຳບໍ່?
ໂດຍ ກັບອັນຂາດການຕິດຕໍ່ແຫຼະເນາະ.
ຂາດການຕິດຕໍ່ ຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້. ຝັ່ງໄທຕົກເດ້ ຝັ່ງໄທ.
ເບິ່ງຊົງນີ້ເນາະ.
ແຊນຕອນເຮົາໄປກາງຄືນ ກໍເລີຍວ່າກິນໃຫ້ເຫັນອານຸນຫຼິ້ນອ່າງ.
ວ່າ
ເອີ ເລີຍຢາກໄດ້ນຳອານົນບັດນີ້.
ເອີ ເຫັນຂອງອານົນມັນແຈ້ງໄດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ຢາກໄດ້ຕັ້ງແຕ່ອັນມັນກໍ
ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່? ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວກໍຊິເອົາອ່າງໃຫຍ່ຊ່ຳອານົນຢູ່ບໍ່?
ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວແຮງມ່ວນ.
ອ່າງໃຫຍ່ບໍ່?
ນອນແຊ່ຫັ້ນເລີຍ.
ເອີຍ ອາກາດໜາວໆຢູ່ກໍຮັບບໍ່ໄດ້ຄືກັນ.
ອານົນຈົນລອຍບໍ່ໄດ້ ເອົາຫົກຄົນ.
ໄດ້ແຕ່ນັ່ງ
ໄດ້ແຕ່ນັ່ງ.
ทางออกประเทศไทย มุกดาหาร
ເຮົາຄືເຂົ້າມາພີ້ຫະ ຫຼືວ່າມັນແຍກໄປພຸ້ນບໍ່? ອໍ ແຍກຂວາ.
ໄທພີ້ ເອົາພີ້ ເອົາ ໄທ ເອົາ.
ເຫັນເພິ່ນບໍ່ລະເນາະ?
ໄທໄປພຸ້ນ ເອົາວ່າ
ເຈົ້າຈື່ເພິ່ນຢູ່ບໍ່ລະ?
ຈື່ຢູ່ ຄັນເຫັນເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງມັນເດ້ ອັນ
ໂອ້ ຄອງມັນບໍ່?
ເຈົ້າສັງເກດເບິ່ງເດີ.
ເອີ ຈື່ຢູ່ເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ຈື່ແລ້ວເດ້ຂ້ອຍ.
ນັ້ນນະ ພະອາຈານ.
ເອີ ພະອາຈານແຫຼະ.
ລໍຄິວ. ເອົ້າ ບ່າວແສນມາຫຍັງ?
ພີ່ບຸດ ພີ່ບຸດຢືນຢູ່.
ຮະ?
ພີ່ບຸດ.
ອໍ ໄອ້ບຸດເຫັນແລ້ວນະແຫຼະ. ບໍ່ເຫັນໃຊ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ບໍ່ເຫັນ ກຳລັງກົ້ມ.
ເຫັນບໍ່? ແນມເບິ່ງເດີ.
ບໍ່ເຫັນ.
ແນມເບິ່ງ ແນມເບິ່ງ.
ພີ່ນ້ອງເຮົາຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ. ເອົາໄມ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ຈື່ເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ເຫັນ. ເມືອແລ້ວບໍ່? ມີລົດເມືອແລ້ວບໍ່?
ຄືບໍ່ເຫັນເນາະ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າເພິ່ນຊິຖ້າຢູ່ນີ້ບໍ່?
ແຕ່ເພິ່ນຂາດການຕິດຕໍ່ກັນເລີຍ. ອັນນີ້ຄັນເຮົາບອກໃຫ້ເພິ່ນຖ້າ ເພິ່ນກໍ
ຢູ່ນີ້ບໍ່? ມີບໍ່?
ບໍ່ເຫັນເນາະ. ເມືອແລ້ວບໍ່ເນາະ? ແຕ່ວ່ານັ່ງແທັກຊີເມືອ.
ນັ່ງລົດເມືອຈັກ.
ນັ່ງແທັກຊີ ຈັກແທັກຊີກໍຫຼາຍເດ້.
ໂດຍສານ ໂດຍສານ ຕຸກໆ ຕິກນີ້ນະ.
ບໍ່ເຫັນໄດ້ຢູ່ຫັ້ນ.
ບໍ່ເຫັນ.
ເຮົາຈື່ຢູ່ເນາະ.
ເນາະ.
ບໍ່ມີຄົນບາງໆໜຶ່ງ.
ບໍ່ເຫັນນະ.
ເມືອແລ້ວຈ້ະ ຢ້ານວ່າເມືອໄປຂຶ້ນ.
ເມືອມາແລ້ວຂ້າມເມືອ ເມືອ ມີຜູ້ໂດຍສານມາຮັບ.
ອ້າວ ເພາະວ່າລົດແທັກຊີກໍຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ເມືອລົງເຊໂນວ່າຊິ ເພິ່ນກໍເມືອສົ່ງແລ້ວວ່າ.
ບໍ່ເຫັນເລີຍ
ເຫັນ
ເນາະ.
ຮູ້ຈັກຢູ່ເນາະ.
ເພິ່ນກໍອອກເລີຍເຮົາກະ.
ເອົາເດີ.
ຢ້ານເມືອແລ້ວ ຢ້ານເມືອແລ້ວ.
ເຈົ້າແບບມີລົດໂດຍສານເອົາເມືອເລີຍ.
ເນາະ.
ເທື່ອກໍໂທລົດຕາຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ມາເອົາໄປຈ້ະ.
ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ບໍ່ມີ.
ຍາກເລີຍ ເຮົາບໍ່ມີຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ກັນໄປຊິ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຂ້າມມາປຶບນີ້ ເພິ່ນ ຊະມັນເພິ່ນປ່ຽນນັ້ນວ່າຊິມລົດນະຊິໄດ້ເນາະ.
ເອີ ຄັນເພິ່ນໃສ່ຊິມລົດອະ ໄດ້ຢູ່ນະ. ໂອ້ຍເນາະ ແລ້ວແລ້ວຊະ.
ເຮົາຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ ລຳບາກເດ້.
ເບິ່ງໂທຖາມແຕ່ພໍ່ກັນ.
ເຮົາຕ້ອງຖາມ ເຈົ້າຕ້ອງເອົາເບີເອົາຫຍັງໄວ້ໃຄຢູ່ເນາະ. ປ່ຽນຊິມແລ້ວຕ້ອງເອົາເບີ.
ມັນຕ້ອງ ກ່ອນກໍໄດ້. ຫາເບິ່ງລາຄາກ່ອນ ລາຄາເນາະ. ຕອນນີ້ລາຄາເທົ່າໃດ?
180,000 ນະ.
180,000.
ເອີ
ຕອນນີ້ລາຄາເທົ່າໃດເນາະ? ຮະ? 350,000. ຕົວນີ້ເດ້? ຮະ?
ໃຊ້ໄດ້ບໍ່? ມີແນວສູບບໍ່? ມີແນວສູບນີ້ເນາະ. ເທົ່າໃດຕົວນັ້ນ?
150,000.
85,000. ສົມມຸດວ່າ ສ່ຳນີ້ບໍ່?
ຕົວນີ້ເປັນຫຍັງ?
ວ່າ
ມັນກໍແບບດຽວກັນນະວ່າບໍ່?
ເອີ ເອົານີ້ກໍໄດ້.
ເອົາອັນ
ເງິນເພິ່ນເພີ່ມຢູ່.
ອໍ ເອົາເງິນນ້ອງເຕ້ຍເພີ່ມໄດ້ບໍ່?
ເອົາສ່ຳນີ້ແລ້ວກໍເອົາບັງສູບພ້ອມ.
ລົດໄດ້ເທົ່າໃດ?
ເອົາສີນີ້ເລີຍ ກິນນ້ຳມັນເບຍ.
ລົດໄດ້ເທົ່າໃດອ້າຍ?
330,000.
130,000 330,000. ໂດຍ ເອົາ <laughs> ຄົນນ້ອຍ ພໍ່ຄ້ານ້ອຍບໍ່?
ພານ້ອງເຕ້ຍມາຊື້ຊານ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທີ່ມັນສອງຊັ້ນເດ້.
ແມ່ນ ຕົວນັ້ນສາມຊັ້ນ.
ຂອງນັ້ນນະ ມັນ ເຮົາຊື້ຢູ່ເຊໂນເນາະ.
ຕົວນັ້ນນະມັນກົມໆ ອັນນີ້ຮ້ານເພິ່ນບໍ່ມີກົມໆເນາະ.
ຮະ?
ຮ້ານ
ນ້ອຍບໍ່?
<laughs> ນ້ອຍສ່ຳນ້ອງນີ້ບໍ່?
ແຕ່ວ່າສ່ຳນີ້ກໍໂອເຄຢູ່ເດ້.
ເອີ ສອງຊັ້ນກໍໂອເຄຢູ່. ສາມຊັ້ນແລ້ວຈັ່ງໄດ້ຫຼາຍປີແດ່.
ຮະ?
ເພື່ອໃຫຍ່ນຳອີກ.
ເອີ ເພື່ອໃຫຍ່
ເອີ ເປັນສາວກໍ
ເອົາໃນປູກໍໄດ້ ຈັ່ງເດັ່ນເດີ.
ຫາສາດຫຼືຫຍັງປູກໍໄດ້ ແພຢາງກໍໄດ້ປູ.
ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍໆ.
ແພຢາງແມ່ຕູ້ຕາກມັນນະ ມາປູກ່ອນຈັ່ງຫຼິ້ນ ບໍ່ໃຫ້ໄມ້ທັງເດີນາງເດີ. ນ້ອງວະ ເອົາມາຂາວຄັກແທ້.
ເອົາເງິນເພີ່ມກໍໄດ້ ເອົາເງິນເພິ່ນເພີ່ມໃສ່ກໍໄດ້ ເພາະວ່າເງິນອັນອາຈານເພິ່ນໃຫ້ນ້ອງເຕ້ຍຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ ສູບ ໄລ່ສູບເນາະ. ໂດຍ ເປັນເທົ່າໃດເນາະ? 425,000. ໂອ້ ໂທ້ ນ້ອງເຕ້ຍໄດ້ນ້ຳແລ້ວ. ຮະ ເອົາກໍແບບນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ດຸ
ເລີ່ມເດີ
ເພິ່ນທັນໄດ້ສູບເດ້.
ສາມຊັ້ນ.
ເມື່ອ
ເຮືອນໃຫ້ແມ່ຕູ້ຈະສູບໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ຍາກດອກ. ເອົາສຽບປັກໄຟແລ້ວກໍປູເອົາໂລດ ໄປເດີ.
ເອົາ ເອົາ
ໄປ ກໍໜັກເນາະ.
ໜັກ ໜັກ ເປັນຢາງເດ້.
ໄປ ໜັກ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ.
ໃຫ້ເນາະ ເອົາຊື້ ເອົາຊື້ມັນງ່າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຊິມີໝ່ອງໃສ່ຢູ່ດອກອີ່ຫຼ້າເຈົ້າ ເຮົາແກະອອກ ມັນຊິມີຈຸກມັນຢູ່ ມັນຊິມີຈຸກລົມຢູ່.
ຈຸກລົມຢູ່.
ນີ້ຕົວນີ້ນ້ອຍ.
ມັນຊິມີຈຸກລົມ.
ລົມດອກເດີ.
ມີແລ້ວລົມ.
ເມື່ອໃຫ້ແມ່ຕູ້ເປົ່າໃຫ້.
ລົມອອກອັນ
ມີໄຟຢູ່ຫຼືວ່າຢູ່ກະຕ໊ອບເຈົ້ານະ?
ມີ.
ມີໄຟແບບວ່າຊິເຮັດໃຫ້ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຈະສູບບໍ່ເປັນ.
ລົມອອກມີສຽບຄົນນີ້ແລ້ວກໍປິດຮູນີ້ໄວ້.
ແຕ່ວ່າເຮັດບໍ່ເປັນນະ ດຽວຊິບອກເນາະ.
ຍັງດີໃຈເດ້ ໄດ້ຂອງໃໝ່.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຈັກວ່າອາກາດຄຶ້ມ ບໍ່ຈັກອາບເລີຍ ບໍ່ຈັກນີ້.
ວ້າຍ ວ່າແຕ່ນ້ອຍໆແລ້ວ ບາດມັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນກໍມ່ວນຄືກັນ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ນອນນຳໄດ້ເດ້ ອ່າງໂຕນີ້ນະ ສາມຊັ້ນເດ້.
ໂຕນີ້ ນີ້ລາຄາເທົ່າໃດກໍໂຕນີ້ ສີ່ຫຼ່ຽມ?
ເຮີ້ຍ
350,000 ເພິ່ນບອກ.
ເຂົາວ່າ 350,000 ໂຕລົມນະ 80.
ຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ 330,000.
ອັນນີ້ເພິ່ນມີເຕົ້າລົມສູບໃຫ້ເລີຍເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຊື້ຕ່າງຫາກ.
ຊື້ຕ່າງຫາກບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຊື້ໃດ
ຊື້ຕ່າງຫາກ.
ເດ້ ຮ້ານນີ້ເຂົາວ່ານະ ນີ້ນະ ນີ້ຊັ້ນວາງມັນຕ້ອງມີນະ ຕ້ອງມີຊັ້ນວາງ.
ອໍ ຊັ້ນວາງຂອງຂາຍນະ.
ໂຕະຕັ້ງໂຕະໜຶ່ງແມ່ນບໍ່? ມັນມີເບິດຢູ່ໃນຜູ້ຕູ້ຕິ ມັນຕ້ອງມີລະຊັ້ນວາງ. ເອົ້າ ຂຽວແລ້ວບໍ່?
ເອົ້າ ຂຽວເພິ່ນຄືບໍ່ໄປຫັ້ນນະ.
ອໍ ໂທ້ ຄັນນີ້ມາໃໝ່ບໍ່?
ໄຫນ?
ເທົາແລມໂບ້ນີ້. ເຈົ້າບໍ່?
ໂອ້
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍຕົວໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນກໍຍາວໆເລີຍເດ້.
ໂດຍ.
ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ໄປເບິ່ງທາງຮ້ານທີ່ນີ້ກ່ອນ ເພິ່ນຄືຊິເມືອແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຂາດ ບໍ່ມີທາງຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປລຳລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເດ້ມີແບບ.